ผู้บัญชาการลั่นชายแดนต้องนิ่ง ซ้อมจริงทั้งคืน พร้อมสู้ทุกภารกิจเพื่อแผ่นดิน ผู้บัญชาการลั่น ชายแดนต้องนิ่ง ทัพภาค2ซ้อมจริงทั้งคืน พร้อมสู้ทุกภารกิจเพื่อแผ่นดิน ข่าวเด่นวันนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงถูกจับตา ล่าสุดพลตรีชาญชัย เอมอ่อนผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานการณ์เสมือนจริงณช่องบกตำบลอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว งานนี้แม่ทัพภาคที่2ร่วมค้างแรมด้วย ย้ำชัด ชายแดนต้องนิ่ง รายงานข่าวระบุว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อประเมินความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลและซักซ้อมแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ พร้อมทั้งตรวจความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์การตั้งฐานปฏิบัติการและระบบสื่อสารในภาวะวิกฤต ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญเพื่อความมั่นคงของประเทศ การทูตเชิงทหาร กลางชายแดน สร้างความมั่นใจให้ประชาชน การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนและร่วมสังเกตการอย่างใกล้ชิดจากพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งเดินทางร่วมค้างแรมในพื้นที่ตลอดทั้งคืนเพื่อให้กำลังใจกำลังพลและเน้นย้ำการปฏิบัติภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้กรอบของกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน ช่องบกถือเป็นพื้นที่แนวชายแดนที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ต่อความมั่นคงของประเทศอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านและเป็นจุดผ่านแดนที่มีการเคลื่อนไหวของบุคคลและสินค้าจำนวนมาก การเตรียมความพร้อมทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธีจึงเป็นสิ่งที่กองกำลังบูรพาให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย การลำเลียงยาเสพติดอาวุธสงครามและการค้ามนุษย์ ในระหว่างการฝึกซ้อมจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินหน่วยปฏิบัติการได้แสดงศักยภาพในการตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นผู้บุกรุกการควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบไปจนถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดนท่ามกลางสภาพแวดล้อมจริงทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน พลตรีชาญชัยเน้นย้ำว่ากองกำลังบูรพามีความพร้อมสูงสุดในการดูแลความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนทุกนายต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบสุจริตและเคารพในศักดิ์ศรีของประชาชนในทุกกรณีพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบไม่ว่าจะเกิดขึ้นในเวลาใด การตรวจเยี่ยมและฝึกซ้อมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในศักยภาพของหน่วยปฏิบัติการแล้วยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือและการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนเพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา